What the hell
I am fully focused.
โดนได้ไงอ่ะ สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านนี่ผม gongza ครับ วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ใน Overwatch 2 Season 9 มีการปรับมา นั่นก็คือเรื่อง Hitbox นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าผมก็งงนะทำไมคนเขายิงแม่นกันมาช่วงนี้เพราะแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็ไม่ได้ลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ
และตอนซื้อนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS ครับ เพื่อรับส่วนลด 3% ลดสูงสุดถึง 50 บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตอนแรกอะผมเล่นอะผมก็สงสัยนะเฮ้ยทำไมคนเขายิงแม่นกันวะเข้าเกมมา อ๋อพอมาดูอ๋อเข้าใจแล้วครับ ก็คือนะตอนนี้นะครับ hitbox เกือบทุกตัวละครในเกมเนี่ยเรียกได้ว่า ค่อนข้างจะ broken นะเรียกอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ
My throne is where I say it.
เพราะอะไรเอาตัวที่ยิงแบบง่ายๆดีกว่า เพราะอะไร
Every soldier needs a cause.
นะครับ เทเซอร์ปกติเรายิงหัวต้องทำไงครับเราต้องตรงเป้าตรงหัวถูกต้องใช่ไหมเนี่ยเข้าหัวถึงตายใช่ ไหม
You had so much potential.
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับว่าเป้าไม่โดนหัว แต่เข้าหัว มันเหมือนมี hitbox อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ ไม่โดนหัวนะฮะ
Get out of my face.
นี่คือไม่ได้โดนหัวเลยนะ ดูไม่โดน หัวนะ
I'm a man on a mission.
แต่เข้า หัว
Stay out of my way.
คือ hitbox ตอนนี้ใหญ่มากดูดิเห็นไหม นี่คือไม่ได้โดนหัวเลยนะครับ <laughs> นะฮะก็เรียกได้ว่า มีหลายตัว ที่ broken กันพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวผมขอหยิบตัวที่มันยิงง่ายๆหน่อยJQ แล้วกันเนาะ หัวชัดเจนเนี่ยยิงขวานยังโดนหัวเลยบ้ามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละตัวนี่อะไรก็ไม่รู้ JQ เรียงตัวไปเลยครับ
My throne is where I say it.
ตัวไหนที่แบบมาลองเล่นตัวไหน broken บ้างจริงๆมันก็ปรับให้มันง่ายขึ้นแหละปรับมัน casual ขึ้น ไม่โดน โอ้โห มันโดนหัวได้ไงอ่ะ คือมันอาจจะไม่โดนสุดไว้เพราะว่า JQ มันกระจาย แต่ดูนะ เนี่ย ยิงไหลโดนหัว แต่ JQ ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นเพราะว่า เป็นปืนลูกซอง ซึ่งผมคิดว่าปืนลูกซองน่าจะไม่เห็นผล ซาเรียนี่ก็ถูกปรับมาแล้วมาอยู่แล้วเนาะที่ผมพูดไปว่า นี่ เห็นไหมฮะ นี่ โดนนะฮะ นี่โดนนะครับดู อะไรที่เป็นแบบ เส้นตรงไปโดนนัดเดียวอ่ะนี่ดูดิโดนได้ไงเนี่ย ซาเลียถือว่าเก่งครับโอ้โหดูดิ ปกติคิดว่าโดนไหมอ่ะคลิกขวาไป ไม่โดนนี่ ตรงนี้โดนอ่ะ นี่ โดนได้ไงอ่ะ ซาเลียถือว่า เก่งครับไปฮะไปดูทุกตัวเลย <laughs> ซิกมา
Why ask questions when you could just obey?
ก็ต้องยิงให้มันตรงๆใช่ไหม
Obey me!
ซิกมายิงง่ายขึ้นเลยเนี่ย โดนได้ไงวะปกติยิงตรงนี้มันต้องเด้งแล้วปะถ้าตามหลักอะฮะ ตอนนี้โดน เนี่ยตรงนี้โดน แต่ถ้าเลยมาประมาณนี้ ก็ยังโดนอยู่ ตรงนี้ เนี่ยโดนดูดิ เนี่ยประมาณเนี้ย โอ้ถือว่าใหญ่มากนะซิกมาเป็นตัวที่เก่งเหมือนกัน โยนหินนะ ตรงนี้โดนไหม ไม่โดน ประมาณนี้ น่าจะช่วงประมาณนี้ อันนี้ไม่โดน ถามว่ามันยังยิงยากอยู่ไหมก็ยิงยากแหละแต่ว่านี่ประมาณนี้โดนแน่นอน 100% เป้าไม่ตรงนะฮะ มันเหมือนเพิ่ม hitbox มาประมาณสัก10ประมาณสัก 30% น่ะ ดีว่า ปกติต้องตรงนี้ใช่ไหมจะโดนหัวตรงนี้โดนไหม What What โดนหัวได้ไงอ่ะ แต่โดนแค่เป้าแต่โดนแค่นัดเดียวอีกนัดขวาไม่โดนมันก็สมควรแหละแต่มันโดนได้ไงวะ ปกติเราต้องแบบเฮ้ยต้องกดหัวงี้ใช่ไหมนี่ไม่กดแค่นี้พอนี่ โอ้ดีว่าก็โกงครับ missile ล่ะ missile ไม่ได้ missile ใช้ไม่ได้ โอเค missile ใช้ไม่ได้ยังดีนะ missile ใช้ไม่ได้ เพราะเมื่อกี้เห็นละ ถ้ามันโดนอ่ะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยแต่ถ้ามันไม่โดนมันก็จะอยู่แค่นี้เห็นนะ แต่จริง missile มันก็มี damage แล้วนะมันไม่ได้มีโดนหัวแล้วลืมไปต่อไป พี่ดูมนี่ก็ลูกซองก็ต้องเข้าระยะใกล้
Will be forged in combat.
นะครับ
No match.
พี่ดูมไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เพราะไงก็ต้องเข้าแต่ทั้งเนี้ย เนี่ยก็โดนหัวเลยเนี่ยชัดเจนมาก ครับผม
My burning fist.
เอาตัวที่มันแบบ ไม่มีอุปกรณ์ไหมซาเลียก็ได้ ซาเลียชัดเจนมาก โดนหัวได้ไงวะ กระสุนแม่งทะลุผ่านแต่แม่งโดนหัวโอเค อันเนี้ย อุ้ย โหอย่างนี้ดูมันเล่นง่ายเลยครับเนี่ยพอต่อยประมาณนั้นยังโดนเลยเนี่ยปกติมันไม่โดนนะโอ้ อย่าง skill พวกนี้มันเป็นระยะนี่อยู่แล้วโห เรียกว่า ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายทุกตัวถ้าปรับมาสภาพนี้นะ จริง ตัวต่อไปฮะโอ้เมาก้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมั้ง แทบจะโดน 100% เลยมั้งเนี่ยไม่ต้อง เฮ้ยเมาก้ายิงยากอยู่ต้องหัวจริงๆนี่เมาก้าต้องให้อยู่ตรงวงกลมอะเห็นไหมสังเกต ถ้าเป้าอยู่ตรงวงกลมจะโดน skill อื่นเมาก้าไม่มีอะไรอยู่แล้ว ต่อไป แรมก็เป็นอีกตัวที่ยิงเป็นเส้นตรงเหมือนกัน ปกติเราต้องยิงหัวตรงนี้นะ เลื่อนมา What โดนได้ไงวะ คือพอมานั่งดูอ่ะมันโดนได้ไงวะ ดูดิ โดนหัวได้ไง <laughs> เดี๋ยวลองเป็น power mode บ้าง ปกติเราต้องต่อยอย่างเงี้ย โอ้ ต่อยตรงนี้ก็โดนเหรอ ว้าว เป็นไปได้ยังไงวะ โอ้ my god ลิงโอ้โหลิงนี่มันพูดถึงมันโดนอยู่แล้วล่ะยังไงช็อตไงก็โดน คลิกขวาไงต้องลองคลิกขวาเพราะมันยิงระยะไกลปกติต้องนี่ใช่ไหมถึงจะโดนแต่ตรงนี้ล่ะ ไม่โดน ประมาณเนี้ยมันเหมือนเอาซาเลียมาขยายเพิ่มขึ้นสัก 20% น่ะมันจะเหมือนมีกรอบตรงเนี้ยมา เนี่ยมันจะเหมือนมีกรอบตรงเนี้ยเนี่ยถ้าตรงเนี้ยโดนแน่นอนแต่ตรงเนี้ยโดนแน่นอน เนี่ย ก็โอเค Wrecking Ball Wrecking Ball ไปยิงก็ระยะใกล้แล้วคงไม่มีใคร Wrecking Ball มายิงระยะนี้หรอก เพราะกระสุนมันกระจายยังไงก็ต้องระยะใกล้Wrecking Ball ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ คือมันมีผลแหละแต่ว่าสำหรับผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ Roadhog โอ้ Roadhog นี่ แต่ Roadhog กระสุนมันกระจายดิ ก็ยิงยากอยู่ แต่โอกาสโดนแทบจะโดนแน่นอนอ่ะเพราะว่ายิงตรงนี้ก็เข้าหัว ครับผมแต่ Roadhog ผมว่ายิงไม่ค่อยแบบเรียกว่าไงนะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่ากระสุนมันกระจายออกเป็นนี่เห็นไหม1 2 3 4อันนี้ชัดเจนว่าโอกาสโดนยากโอ้โหลิสาอย่างนี้ก็ยิ้มเลยดิครับ โอลิสายิ้มเลยปกตินี่โอ้โหต้องเข้าหัวนี่ไหม โอ้โห มันโดนได้ยังไงวะ <laughs> คือแบบดูดิ เข้าหัวเฉยอะ โอลิสาโหดเจวลินล่ะถ้าเจวลินต้องปาตรงไหนปกติต้องปาเข้าตัวนี่ปานี้ ก็โดน โอ้ โอ้ เล่นง่ายทุกตัวไรฮาร์ดล่ะไรฮาร์ดก็ต้องเป็นไฟไหม ไฟ strike ครับ ก็ติดถ้าเราจะต้องโดนมันต้องประมาณตรงนี้ตรงนี้ก็จริงๆก็น่าจะโดนนะเพราะไฟมันใหญ่ตรงนี้มันโดนอยู่แล้ว ถ้าเราเลื่อนประมาณตรงนี้ จะโดนไหมประมาณตรงนี้เลย อุ้ยก็โดนนะ ขอบไฟอยู่ตรงนี้ไง โอ้ วิโดนอยู่นะนี่คือเราเลื่อนมาไกลมากนะโอ้ตรงนี้ยังโดนเลยอ่ะโอเค ไปฮะต่อไป Junkrat นี่ลดไอ้นี่ด้วยลด damage อยู่ไอ้ลดขนาดอยู่ อันนี้โดนไม่โดนนะเนี่ยระยะนี้ไม่โดนไหม เพราะถ้าโดนเนี่ยมันต้องแบบ เนี่ยอย่างนี้เลยโดน อย่างเงี้ยคือโดนแต่ถ้าอย่างเงี้ย คือไม่โดน นะมันเด้งมาเห็นไหม แต่ก็ ถือว่ายังยิงได้แหละแต่ว่ายิงยากขึ้นนะ ไม่ได้ง่ายเท่าตัวอื่นแล้วกัน <coughs> พวกตัวยิงนี่จริงๆไม่ต้องทดสอบก็ได้มั้ง <laughs> ยิง ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันยิงง่ายขึ้นดูดิ อันนี้กระสุนกระจายครับ พวกถ้าเป็นทุกตัวกระจายเนี่ย หวังมากไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันคือมาโดนหัวแหละแต่ว่ามันก็ไม่ง่าย ไม่ได้ง่ายเท่าตัวอื่นซิม
From imperfection, we build a new world.
นี่มันปรับ เรื่องขนาด ด้วยนี่ก็โอ้โหน่าจะโกงอยู่นะเพราะว่า โอ้ what ฮะ
Your mentality remains trapped in that bubble.
โดนได้ไงวะ คือทุกตัวนี่ผมวัดหมดเลยนะ ดูดิเนี่ยโดนได้ไง ถามจริง มันโดนได้ไงวะคลิกขวาบ้าง ตรงนี้โดนไหม โดนเหรอ เพราะลูกมันใหญ่ไงโอ้ซิม นี่ก็น่ากลัวนะ คือปกติเราต้องแบบต้องโดนหมดแต่ตอนนี้คือเราสามารถหามนี่ขยับมาโดนเนี้ยยังโดนเลยโอ้ซิมน่ากลัวซิมเป็นหนึ่งตัวที่น่ากลัวครับ อันนี้น่ากลัวจริงใครแม่นๆนี่ ไม่รู้จะได้จะโดนปรับก่อนหรือเปล่านะตรงนี้ <laughs> แต่มันยิงง่ายขึ้นจริงท็อปยอนอะ what โดนหัวได้ยังไงวะนะ โอ้ยท็อปยอนก็ยิงง่ายเดี๋ยวเพราะท็อปยอนปืนมันแรงมากอะนะ โอ้โห ไอ้คลิกขวามันก็ต้องระยะใกล้แล้วล่ะ แต่คลิกขวาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คลิกซ้ายอย่างแม่น อย่างแม่นเลยครับ ฟาราอันนี้คงปรับยากนิดนึงเพราะว่า โดนตรงไหนไม่มี headshot อยู่แล้ว ถึงว่าทำไมฟาราถึงมีการปรับ ให้มันไอ้นี่ขึ้น ริปเปอร์เหรอก็เหมือนกันแหละต้องเข้าใกล้มากๆถึงจะโดน ผมว่า patch นี้ตัวที่ยิงเป็นลูกซองเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะถ้าไม่เข้าใกล้แล้วจังหวะ movement ไม่ดีจริงๆแต่ถ้า movement ดีก็ชนะอยู่ Widowmaker นี่ไม่ต้องคงยิ้มหวานนะ
To devastate.
ปกตินี่ Widowmaker ต้องทำไงฮะ อยากยิงโดนหัวแล้วครับนี่ตรงนี้เท่านั้นฮะโดนหัวตอนนี้เหรอ What นี่คือชัดเจนมากนะ อันนี้คือชัดเจนมากนะ เนี่ยเข้าหัวได้ไงอ่ะ มันเข้าหัวได้ไงอ่ะ What
You thought me weak up close?
เข้าหัวได้ไงวะไม่น่าเชื่อ ฮันโซอ่ะ ฮันโซก็น่าจะชัดเจนเหมือนกัน ดู ประมาณตรงนี้ โอ้ โหมันต้องยิงหัวแล้ว ยิงข้างๆหัว นี่ โอ้โหฮันโซน่ากลัว น่ากลัวจัดถ้าแม่นนะบอกเลยว่าตอนนี้ฮันโซน่ากลัวเดินไปเกนจิล่ะเกนจิก็ได้แหละกระสุนเป็นเส้นตรงเลย เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่โดนหัวด้วยนะ แต่ขอโทษทีเข้าหัวครับ <laughs> เทรเซอร์ล่ะ
Cheers, love! It's time to save the world.
ถ้าเกิดปกติเทรเซอร์เราต้องยิงประมาณนี้ถึงจะเข้าหัวใช่ไหมหนึ่งชุดตอนนี้เทรเซอร์ทำไงครับ เฮ้ย ไม่ตาย กระสุนมันมีกระจายออกบ้างแต่ถามว่าเมื่อกี้จะชัดเจนมากคือถ้ากระสุนมันกระจายอ่ะมันก็ไม่ได้โดน 100% นะ ชัดเจน
Come on, Snowball.
นะครับ
They need our help.
คือตัวกระสุนกระจายไม่ค่อยเท่าไหร่
Watch out!
เล็งตรงนี้ เล็งตรงนี้ก็โดนเหรอ
Nice shot, me.
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อะไรวะเนี่ยเอ็กโคนี่เพิ่มเรื่อง beam ด้วยนะ skill E กว้างขึ้นนะครับอันนี้ยิงกระจายครับอันนี้ยากอันนี้ต้องฝีมือ
Ready to land.
ประมาณตรงนี้ฮะตรงนี้โดน อุ้ยตรงนี้ก็ โอ้ sticky bomb ติดด้วยเหรอตรงเนี้ยโอ้ เอ็กโคนี่ต้องฝีมือนิดนึงครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็น hitscan โอ้โห แคสซิดี้ยิ้มนี่ใครฮะ
Someone needs to fill this saddle.
โอ้แต่ต้องยิงไอ้นี่อยู่ คือถ้าระยะไกลมากมันยิงยากอยู่แล้วอันนี้เรื่องปกติระยะไกลนี่คือแบบ แทบจะโดนหัวแน่นอนนะปกติซาเลียก็ต้องแบบมายิงอย่างนี้นะเรายิงนี้ โอ้โห ยิ้มกลิ่มอย่างเงี้ยยิ้มกลิ่มผมบอกเลยตัวต่อไป โอ้โหบัชชั่นนี่ ก็ยิงง่ายขึ้นเยอะเลยครับถ้าเป็นแบบตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันโดนอยู่แล้วอ่ะเอาตัวใหญ่มา เนี่ยอย่างเมาก้ามาอย่างเงี้ย เนี่ยมันโดนอยู่แล้วอ่ะ ดูดิ โอ้โห โอ้เพลินเลยไอตัวยิงเนี่ยเพลินเลยแผ่นนี้ แอดโอ้แอดนี่
I'm the last one you'll ever.
ก็สบายอยู่นะ อันนี้ feeling เหมือนเมาก้าเหมือนทุกตัวเป็นเมาก้าครับทุกตัวมี hitbox ที่เป็นผมอะ feeling เหมือนทุกตัวเมาก้าจุด76นี่ลองไปแล้วเนาะอันนี้ชัดเจน นะฮะว่าเล็งตรงนี้ เนี่ยจริงๆเมาก้าเหมือนเป็นตัวที่ทดสอบได้ชัดเจนครับเพราะว่าเห็นไหม มันมีผมตอนนี้เอาง่ายผมว่าทุกตัว hitbox เหมือนเมาก้าตรงหัวคือมันเหมือนมีผมงอกออกมา โซเจอร์ล่ะ
We're in this together. All of us.
เดี๋ยวยิงผมเห็นไหมยิงผมก็โดนเห็นไหม ใช่ทุกตัว hitbox เหมือนเมาก้าคือด้วยความที่อย่างเมาก้ามันเห็นผมเห็นไหม โดนได้ไงวะเนี่ย มันเห็นผมมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องโดนดิแต่ถ้าเป็นตัวอื่นที่มันไม่มีผม เช่น อะไรดี ดูมฟิตเนี่ย นี่โดนหัวได้ไงอ่ะ <laughs> โดนหัวได้ไงโอ้โซเจอร์นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮิริโกะล่ะ ฮิริโกะนี่ก็เป็นเส้นตรงเนาะ ฮิริโกะล่ะ ฮะ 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 ผมเห็นนะว่า คือผมเห็นคุไนมันโดนตรงนี้นะเว้ยเห็นปะมองดีๆนะทุกคน <laughs> มันเข้าหัวได้ไงวะ โอ้ my god มันเข้าหัวได้ไงอ่ะ ไอ้ที่มันรู้สึกจะเข้าหัวไม่เข้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหบิกิตไม่มีเข้าหัวแล้ว
Breaking me down just
บิกิตนี่ไม่ต้องทดสอบเลย ไม่ต้องทดสอบเลย
Rocket flail working
บัพติสนี่ก็ตัวยิงโอ้โหยิ้มเลยดิ
Another battle. Barely broke a sweat.
ติดต้องยิงหัวนะตรงนี้อันนี้ โอ้ก็น่ากลัวอยู่นะบัพติสแต่อย่าลืมนะว่าบัพติสกระสุนมันมีเด้งนะครับก็แต่ถ้าคุมได้ก็น่ากลัวเหมือนเดิม นะบัพติสก็เก่ง มอยล่ารู้สึกว่าจะ buff เรื่องระยะดูดด้วยนะ
I hold the key. Beyond
โอ้โหดู โอ้โห โอ้โหมันดูด โอ้โหระยะดูดมันขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง โอ้ my god ดูระยะดูดดิแล้วมันดูดแรงขึ้นอีก มอยล่าน่ากลัวจัด ลูซิโอนี่ก็รู้สึกว่าจะ buff เรื่องผลักกระเด็นไกลขึ้นนะครับ เนี่ยขนาดเป็นแท้งนะ ยิงล่ะ ยิงก็ได้แล้วแต่ลูซิโอไม่เรื่องยิงไม่ค่อยเท่าไหร่อันนั้นเขาเลยปรับเรื่องนี้ไง เรื่องผลักกระเด็นไกลเพราะว่า ลูซิโอไม่ได้เอามายิงขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะยิงยากแต่ยิงได้ไหมยิงได้
Not
อันนานี่ก็ยิ้มเลยเนี่ย
leave a broken world behind.
อันนานี่อยู่เพื่อนก็ไม่ต้องโดนหูไม่ต้องโดนปะ เนี่ย
Covering you.
เนี่ย ประมาณนี้ก็โดนแล้วเนี่ย โอ้โหอันนาก็ฮิวง่ายขึ้นสิครับอย่างนี้ Sleep Dart อ่ะ ปกติ Sleep Dart เราต้องแบบโดนนะน่าจะอยู่เนี่ย ว้าวโดนได้ยังไง โดนได้ยังไงครับ อย่างนี้พวก Biotic Grenade นี่ก็น่าจะโดนง่ายขึ้นไหมถ้าตามหลัก เพราะว่าเดี๋ยวลองอันนี้โดนไหมตรงนี้คืนนี้ไม่โดนเอาลองแบบจุดที่โดนนะ ตรงนี้โดนนะ โดนครับ Biotic Grenade อ่ะ โดนโอ้โห อันนาเป็นตัวที่เก่งครับ <laughs> แผ่นนี้เก่งมาก อิลาลินี่มันต้องคิดเยอะมั้งครับ
Carry my burden.
มันเป็นตัวยิงอยู่แล้วอ่ะ เลยดิ โอ้โห
That's how it's done.
โอ้โหโอ้โห
Quemo como el sol.
โอ้โห ไอ้ยังหุ่นนะไม่ค่อยชัดแต่อย่างเงี้ยชัดมากดูดิ โอเค <laughs> อิลาลิโหดโอ้เซนยาต้านี่ก็ยิ้มกลิ่มเลยดิครับ
Discord, we will find tranquility.
What เดี๋ยวนะโดนหัวได้ไง โดนหัวได้ไง โดนหัวได้ไง ตรงไหนคือหัว แต่มันโดนครับ บอกเลยว่าแพทนี้นี่คือโคตรเดือดนะฮะ ไม่ต้องกลัวยิงไม่แม่นครับเพราะมันยิงโดนแน่นอน
Don't worry, I'll be
เมอร์ซี่เนี่ยผมเห็นมันตัวแรกครับที่มันแบบยิงแบบ what the fuck มาก ตีต้องเล็งนี้ใช่ไหม นี่ What the hell
I am fully focused.
โดนได้ไงอ่ะ มันอยู่ได้ ฮะถึงขั้นนี้เลยเหรอ ฮะ คือกระสุนมันไปตรงนู้นนะเว้ย ดูมฟิตเอาอะไรมารับอ่ะ โดนได้ไงอะครับ มัน
Patient war schon verloren.
โอ้ทำไมเมอร์ซี่ฮิตมัน ปืนมัน hitbox ใหญ่มากอะดูดิ โดนได้ไงวะ oh my god อะไรวะเนี่ย Overwatch 2 <laughs> โอเมอร์ซี่นี่สุดจริง Lifeweaver เหรอครับ
Spend every moment
Lifeweaver ก็ กระสุนกระจาย
growing into who you truly are.
ก็ยากอยู่ แต่ก็โดนหัวก็สบายอยู่ คือถ้ามันไม่ไกลมากอ่ะก็ฆ่าได้นะครับ ก็โอเค แต่โนหนึ่งเมอร์ซี่ครับ มาสรุปกัน ในแผ่นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกตัวมี hitbox เหมือนเมาก้า น่าจะชัดเจนที่สุด ก็คือเหมือนมีทรงผมออกมา ทำให้ยิงง่ายขึ้นนะครับ แผ่นนี้ตัวอะไรโหดๆมั่ง ตัวแท้งเนี่ยซาเลียโหดจัดเลย เพราะว่ามันไม่ต้องใกล้แล้ว ตัวอื่นเหรอ แรมยิงง่ายขึ้นเยอะ พวกตัวยิงอาจจะยิงง่ายขึ้นเยอะ โอริสานี่ก็น่ากลัว ตัวยิงนี่ไม่ต้องคิดเยอะวีโดนะครับ ซิม แคสซิดี้บัชชั่นโซเจอร์โซเจนอันนี้น่ากลัวหมด ตัวที่ยิงเป็นเส้นตรงอ่ะ ที่เป็นแบบที่สแกนอ่ะ เป็นแบบตรงๆ ไม่มีกระสุนกระจายน่ากลัวหมด support คิริโกะครับ น่ากลัวจัด <laughs> ไม่มีใครน่ากลัวเท่าเมอร์ซี่แล้ว <laughs> เซนาต้าน่ากลัว นะครับ มอยล่าก็ดูดไกลมากครับ ด้วยความที่มันเพิ่มระยะแล้วแถมมันเพิ่มเรื่องการดูดอีก พวกตัวอื่นก็แล้วแต่คนยิง แต่หลักๆเมอร์ซี่น่ากลัวมาก อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น patch ที่ น่าจะพลิกวงการ Overwatch 2 มาเยอะมากนะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เหมือนกัน พอมาลอง test ทุกตัวแล้ว แม่ง hitbox ใหญ่จริงๆ แล้วยิงง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาทำขึ้นมาให้มัน casual ขึ้นแล้วกัน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึง Overwatch 2 ได้ ให้ยิงได้ง่ายขึ้น เขาก็เลยเพิ่มเลื่อนมาเห็นไหมมันก็เรียกได้ว่าสอดคล้องกันกับการปรับ hitbox ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการปรับกลับไหมหรือยังไงแต่ผมว่า patch นี้เป็น patch ที่เหมาะสำหรับผู้เล่น ทุกคน ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งคุณเล่น Overwatch 2 ได้สนุกขึ้นแน่นอนครับ ก็มีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยกับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ